อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยก็จะมา Unboxing อีกแล้วค่ะ เย้ ครั้งนี้นะคะเป็นอัลบั้มของ BTS นะคะ เป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดของบังทันเลย นั่นคืออัลบั้ม BE ค่ะ โอเค เราก็จะไม่พูดมากค่ะ เราไปเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดข้างในกันดีกว่านะคะ อุ้ย สวยอยู่นะ ทำเป็นเล่น นี่นะคะ เขียนว่า BE นะคะ แล้วก็ life goes on แล้วก็ตรงนี้เขียนว่าอะไรไม่รู้ พลอยหาไม่ออกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาออกทีละอันกันเลย อุ้ยหนามาก นี่นะคะ ข้างในกล่อง อันนี้ อันแรกนะคะ น่าจะเป็นโฟโต้บุ๊กหรือเปล่า ใช่นะคะ อันนี้นะคะ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้เป็นกระดาษรองนะคะ อันนี้รูปแรกนะคะในอัลบั้ม อุ้ยสวยมากนะคะ อันนี้พี่โฮปนะคะ โอเคเลยนะเนี่ย อันนี้ก็พี่โฮปนะคะ นี่ รูปดีมากเลยทุกคน อันนี้นะคะ นี่ก็พี่โฮปนะคะ อันนี้พี่จิน ทุกคนรูปดีมากอะ รูปมันแบบ เป็นแนวฟิล์มนะคะ นี่ พี่จินนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเปิดให้ดูทีละหน้าเลยนะคะ จงกุ๊ก จงกุ๊กหล่อมาก รูปดีมากเลย จีมินนะคะ เป็นรูปแบบแนวฟิล์มฟิล์มเนาะ อันนี้เป็นพี่ อาร์ เอ็ม นะคะ พี่ม่อน อันนี้พี่ชูก้านะคะ โอ้โห รูปดีมากอะ รูปแบบดีเกิน <laughs> ก็จะเป็นรูปของแทยองนะคะ นี่ โอ้ยน่ารักจัง อันนี้เป็นรูปรวมนะคะ อืม น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นเครดิตต่างๆนะคะ หมดแล้วนะคะ หน้าหลังอันนี้เห็นเขาบอกว่าเอาไว้ฉีกนะคะ แบบว่าฉีกทำแบบไปติดเป็นโปสเตอร์ไปติดเป็นอะไรอย่างนี้ อันนี้รูปแรกนะคะ ดูดีมากเลย นี่นะคะ พลอยไม่กล้าง้างแรงจริงนะ มันแบบ มันดูบอบบาง ทำไมเปิดดู อุ๊ย พี่จีมินแบบ หล่อมาก นี่นะคะ ชุดลายเสือ โอ้โห นี่นะคะ โอ้ตาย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 ดูจองกุ๊กกับวี คู่ชิปฉันเองกุ๊กวี นี่นะคะ ดีมาก โอเค พลอยก็จะเปิดไว้เท่านี้นะ อันนี้เป็นโฟโต้บุ๊กนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนกันนะคะ นี่ มีเขียนด้วย ด้วยลายมือตัวเองน่าจะเป็นสมุด เขาเรียกว่าอะไรอะ สมุดโน้ตเพลงนะคะ แบบว่าตอนเขียนเนื้อเพลงเนาะ นี่อันนี้พี่ก้า อันนี้ก็จองกุ๊กนะคะ อ่านไม่ออกเลยสักตัว ดูสิ อะไรยึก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 ไปหมด นี่นะคะ อันนี้แทยอง น่ารักจังเลย นี่แซ่บมาก นี่นะคะ พี่โฮป นี่ อันนี้แบบนี้ อารมณ์เหมือนสมุดโน้ต โน้ตแบบโน้ตเพลงอะเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นนี้ เขียนว่า B นะคะ น่าจะคนละลายมือเลยเห็นไหม นี่ นี่ค่ะ อารมณ์แบบคนละลายมือเลยข้างหลัง จะได้ทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ นี่ โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็น นี่เป็นโฟโต้การ์ดนะคะ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็มีอีกอันนึงนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแนวแผ่นซีดีนะคะ อืม อุ้ย หมุนกล้อง อันนี้แผ่นซีดีนะคะ คือ คือดีมากเลยนะ แบบ คือมันดูแบบแข็งแรงดีอะ มันดีกว่าตอนอัลบั้มเจ็ด คือแบบว่า วัสดุหรืออะไรเงี้ย มันดูแบบแข็งแรงมากกว่านะคะ อันนี้ก็เห็นเขาบอกว่าสามารถใส่รูปได้นะคะ ให้มาเป็นอารมณ์แบบกรอบรูป เดี๋ยวพลอยใส่ให้ดูเนาะ อย่างนี้นะคะ เห็น เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย นี่ แล้วก็ใส่ไปทางนี้ แบบนี้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เราก็สามารถตั้งโต๊ะได้นะคะ สวยมากเลยอะ ชอบ พอชอบอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น track list นะคะ เป็นเพลงเนาะ เป็นเครดิตต่างๆ นี่ มีแบบเป็นมันเป็นแผ่นใหญ่เลยอะ พอจะโชว์ไงให้ทุกคนเห็นดิ แผ่นใหญ่มาก อ๋อ นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ อืม แล้วก็มีเนื้อเพลงอยู่ตรงนี้นะคะ รูปดีมากเลย ต่อไปก็น่าจะเป็นโปสเตอร์หรือเปล่า อ่ะ โปสเตอร์นะคะ นี่เขียนว่า B นะคะ โปสเตอร์ใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ เป็นโปสเตอร์โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการ Unboxing อัลบั้ม BE ของ BTS นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยองทุกคน